นกนกนางนวลนกนางนวลพี่น้องเอ้ยนางนวลนางนวลโอ้นางนวล นางนวลกำลังเขาวางอวนนางนวลกินปลามันลงมาตอมปลา มากมายเลยนางนวลนวลนางนางนวล นวลนางนางนวลโอ้เนี่ยมันมาเรือลำเนี้ยวางอวนว่านางนวลเต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ยแต่กล้องจับไม่ค่อย นวลนางนางนวลนวลนาง จับเต็มไปหมดมากินเกาะที่ผู้อวนกินปลา เออ ว่อนหมดเลยนางนวลนวลนาง <laughs> นางนวลนวลนางนางนวล นางนวลบินว่อนหมดเลย เราจะไปกระบี่แล้วพี่เราเอ้ยไปทำงานไป จับปลาที่กระบี่ จะไปกระบี่แล้ว ดูทะเลดูวิวดูนกนางนวลแล้วพี่ <laughs> วิธีการทำมาหากินนกก็ต้อง บางทีเราเห็นนางนวลพี่น้องเอ้ยนางนวลมันไปหาปลาให้เราก่อนก็มี นางนางนวลลงเป็นฝูงวันนี้เราไปปลาก็เต็มไปหมดนะเนี่ย หากินต่างก็ต่างหา อยากพี่น้องดูวิวดูเรือก็ดูวิวทิวทัศน์บรรยากาศภูเขา <laughs> สวยงามพี่น้องเอ้ยบางครั้งบางคราวในทะเลมันก็มีเกาะมีแก่งมี ธรรมชาติดีๆอืม ทะเลสีสวยพี่น้องเอ้ยวันนี้ทะเลสีมรกต ทะเลสีมรกตทะเลสวยน่าท่องเที่ยวน่าลงอาบน้ำพี่น้องเอ้ย เรือสปริงโบ๊ทก็จะไปเกาะพีพี วันหนึ่งเป็นพันๆลำพี่น้องเอ้ยจากภูเก็ตไปเกาะพีพีเรือสปริงโบ๊ท เช้าเช้าตีเก้าตีสิบอย่างเงี้ย มาจากภูเก็ตไปเกาะพีพี เราไปเที่ยวเกาะพีพีกันก็เหมาเรือหรือว่าโรงแรมจัด กรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปอะไรให้ ก็วัน บ่ายสองบ่ายสามโมงเขาก็วิ่งหลบ จากภูเก็ตเอ่อจากเกาะพีพีหลบภูเก็ต เที่ยวกันพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ เราจะไปภูเก็ตไปกระบี่ ปลาแถวภูเก็ตแถวเกาะยาวเราไม่มีก็ต้องข้ามฟากไปปะออกเกาะยาวนี่เราอยู่ปะตกของเกาะยาวอยู่ นี่เราจะข้ามฟากไปกากเกาะไปทางปะตะวันออกของเกาะยาว ไปอ่าวกระบี่แถวกระบี่แถวนั้นพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติดูบรรยากาศพี่น้องเนาะ บุกคลื่นบุกลมบุกเงินไปพี่น้องเอ้ยเป็นคลื่นเป็นลมเนาะดูคลื่นตีเรือ ทุบเข้าหัวเรือแตกพัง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 หมด ลมดูลมเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ผ้าปลิววับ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 วันแล้ว เป็นก็ต้องไปการทำมาหากินพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้ามฟากไปกระบี่ไปกระบี่ ทะเลสีสวยพี่น้องวันนี้ทะเลสวย ทะเลน่าลงอาบน้ำทะเลสีครามวันนี้ สีครามสีมรกต <laughs> นี่ก็อ่าวแหลมล้านข้างหน้าเนี่ยอ่าวแหลมล้านก็ว่าของกระพูของก่อยยาว นี่เป็นอ่าวก็เข้าไปข้างในก็เป็นหมู่บ้านแหลมล้านหมู่บ้านปากคลองก็มีโรงแรมเหมือนกันพี่น้องเอ้ย มีร้านอาหารอาหารเหมือนกัน ลมดูพี่มา ลมพิ้วมาแล้ว <laughs> เออ อ่าวแหลมล้านพี่น้อง มันจะเป็นอ่าวเข้าไปข้างในลึกๆดู เป็นเกาะสองข้างเกาะตะวันตกเกาะตะวันออกรอบๆเลย อ่าวแหลมล้านอ่าวแหลมล้าน เกาะแก่งพี่น้องเอ้ย อาจเกิดมี เนี่ยเข้าหน้าอ่าวแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าไปข้างในก็เป็นป่าพังกาป่าแล้วก็หาหอบ พวกหอยปูดำปูอะไร เออตกเบ็ดตกปลา ก็ในอ่าวก็อ่าวก็สวยงาม อ่าวก็ หัวแหลมล้าน หัวแหลมล้าน เรียกว่าหัวแหลมล้านมันไม่มีหญ้าพี่น้องเลย <laughs> เป็นแต่หิน หน้าก็เป็นอ่าวเป็นหัวแหลมแล้วก็ตกเบ็ดกันพี่น้องเอ้ย ตกเบ็ดตก ปลาเก๋าปลามง ได้ทุกชนิดปลาเลย เรือหางยาวก็ เรือหางยาวเขาตกเบ็ดที่หัวแหลมเป็นหินพี่น้องเลย ตรงนี้ปลามาก ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ